มาเจอคนมาเก็บก่อนนะคะ ดูนะคะ ดูนะคะ
นะเขาให้เก็บ แต่ว่าจะเอาเป็นของปุ๋ยเขา คนงานเขาก็งงอยู่ เขาไม่ค่อยกินเยอะเนาะพวกนี้ เขาเอาไปเขาก็เอาไปซอยใส่
นี่นะคะ
อะไร
ป่าเดิมนะคะ งอกเยอะกว่าเดิมนะจ้าเนี่ยอ่ะมาอาทิตย์ที่แล้วยังไม่ค่อยงอกเท่าไหร่นะจ้าเนี่ย
มาแล้ว
สวัสดีจ้า อยู่ป่ากระเทียมอีกแล้วนะจ้าวันนี้มาเก็บกระเทียมจะไปทำขนมกุ้ยช่ายนะคะ วันนี้มีเพื่อนเก็บด้วยนะคะ เดี๋ยวนะคะ โอ้ไม่มีเวลาใส่ถุงมือนะคะ เดี๋ยว
<laughs>
เนี่ยค่ะอ่อนๆเลยนะคะ นะคะ โอ้ยตรงนี้งามสุดเลยนะคะเพราะมันมีน้ำเด้อ มีน้ำเด้อจ้า อร่อยนะจ๊ะ กินลวกจิ้มก็ ขนมจีนกับส้มตำเนี่ยจ้ะ
ถ้าสามีใครไม่ชอบกระเทียมอ่ะ กินได้ไหม <laughs> มันไม่กลิ่นแรงเท่าไหร่นะถ้ามันสุกเนาะ
ถ้าดองนี่กินแรงมากเลยจ้ะ
เออ แต่มันก็แซ่บมากนะจ๊ะ
นี่ โอ้ยงามๆทั้งนั้นเลยจ้ะเนี่ย
โอ้พอดีเนาะเพิ่นมีครูตั้งท้ายกล่องให้
โชคดีมากเลยจ้าวันนี้ <laughs> มาป่ากระเทียมทุกทีมครั้งที่แล้วมาตั้งกล้องถ่ายเองวันนี้มา วันนี้มามีคนมาเก็บอยู่ <laughs> เจอนางนะคะ เจอแกงอ้วนผอมนะคะ
<laughs> แกงก้อนผอมออกอาละวาด
รีบนะคะ รีบลุงเบนรออยู่ที่รถโอ้ยนั่นก็
ลุงเบนไม่ดูดบุหรี่นะคะ ถ้าถ้าผัวเรานี่ ดูดบุหรี่รอได้
เออ อันนี้รอนานไม่ได้นะจ๊ะรีบ
เฟซก็ไม่เล่นนะคะเอาโทรศัพท์เข้ามาอีก <laughs> เอาวันนี้ได้ไปติวเปล่า
อ๋อ ไม่ได้ไป
เออไปทุกอาทิตย์ผัวกับขาเท่านั้น
ตัดเอาตัดเอาเลยจ้า
โอ้ยเธอก็ไม่ได้ไปกินขนมจีน
นะตัดเอาตัดเอาเลยจ้าเนี่ย
สวยสวย
โดสน้ำไหมนี่
คิว อุ้ย โอ้ยมาตั้งนานได้แค่นี้ คิวเอ้ย ผมยาวโคโรนาไม่มีที่ตัดผมนะฮะ อีสู้ตายหน่อย เอ้ยรองเท้ามันไม่คุ้มกับอันนี้นะเธอ
ใกล้น้ำเรางามด้วยนี่ เก็บเพลินเก็บไปเก็บมาล่วงลง โอ้ได้เต็มกระเป๋าแล้วเหรอ เก็บกันใหญ่เลยนะคะสองสาวนะคะ คนละตะกร้านะคะคนละตะกร้าคนนี้ก็ตะกร้าหนึ่งแล้วนั่นเนี่ย <laughs> เยอะมากเลยจ้ากำลังงอกนะกินเลยจ้าเนี่ย ดูนะคะ <laughs> เก็บกันใหญ่เลยจ้า ยูฮูเราเต็มแล้วนะเราจะกลับแล้วนะ จะกลับแล้วนะคะ นี่ <laughs> มามามา <laughs>
อ่ะกลับแล้วเด้อ
กลับไปไปไป จะทำอาหารกัน เมนูวันนี้นี่ทำอะไรเอ่ย
ผัด น้ำมันหอยหอยไข่เจียว
นะคะ
ขึ้นเขานะเนี่ย
นี่นะคะใบกระเทียมที่เก็บมาได้วันนี้นะคะ ล้างทำความสะอาดแล้วจะผัดกินวันนี้เลยนะคะ จะตัดแยกเอาขั้วตรง โกกกมันนะภาษาโคราชเรียกกกนะคะโกกกมันพัดก่อนเลยจ้ะ ใบมันเอาพัดทีหลังเอาใส่ทีหลัง เอาตรงก้านลงก่อนนะคะ Oyster sauce นะคะ oyster sauce ช้อนครึ่ง น้ำตาลนิดหน่อย น้ำไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่แป้งข้าวโพดนิดนึง เสร็จแล้วนะจ๊ะ วันนี้กินผักใบเขียวกันนะคะ เขาบอกว่าผัดอันนี้อร่อยมาก ชิมแล้ว อืม ramsløg กัน อืม อร่อยจริง อร่อยจริงไม่ใช่อร่อยเล่นๆนะคะ ผัดใส่หมูสามชั้น ลวกจิ้มก็อร่อยนะคะ ขอตัวกินก่อนนะคะ <laughs> ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะจ้า แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ ไปแล้วจ้า เราดูต่อไปนะคะว่าเมนู กระเทียม ใบกระเทียมจะเป็นเมนูอะไรนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย